เลยว่าหาซื้อได้ยากแล้วเนาะต้องมีในช่วงเทศกาลเท่านั้นอ่า
สบายดีสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle เนาะมื้อนี้เราจะพามาเบิ่งอ่าภาพบรรยากาศโดยรวมที่ว่า อยู่ในอ่าบริเวณ งานบุญท่าวัดจันทน์เนาะอ่าตอนนี้เราจอดรถอยู่พู้นอ่าอยู่แจวัดพู้นไกลย่างไกลเลย เดี๋ยวอ่ามื้อนี้เราจะพาเข้าเบิ่งตั้งแต่จุดนี้เพราะว่าอ่าจุดนี้เป็นจุดที่มาง่ายที่สุดแหละตามที่อ่าข้อยมานี่ หรือว่าจะมีทางอื่นง่ายกว่านี้ก็บ่รู้เนาะเพราะว่าข้อยมาทางนี้รู้สึกว่าก็ถามว่าไวบ่ก็บ่ได้ไวแล้วก็มันมีรถติดหลายอะรถจักรรถใหญ่สิได้จอดอยู่ทางนอก แต่ว่าอ่าตอนนี้แม่นรถอันนี้ให้เข้าน่าจะแม่นรถที่ขนเครื่องหรือว่าขนอิหยังเกี่ยวกับอ่าอันนั้นนี่บ่อันนี้ก็ยังบ่รู้คักเดี๋ยวอ่าเราจะพาทุกคนนี้มาย่างเลาะเบิ่งว่า งานบุญนี้อ่ามีหยังแหน่แล้วก็มีบูธหยังแหน่เดี๋ยวจะพาเบิ่งภาพบรรยากาศโดยรวมที่ว่า อยู่ข้างในบุญเนาะก็คือในปัจจุบันนี้อ่าตามที่เห็นแจ้งการออกมาหั้นอ่าเขาเจ้าบ่ให้ใช้เครื่องเสียงโปรโมตสินค้าหรือว่าบ่ให้แจกใบปลิวเนาะเดี๋ยวเราอ่าพาเข้าไปเบิ่งข้างในว่า ข้างในจะเป็นจั่งใดแล้วมันจะเป็นคือตามที่ประกาศแจ้งการแท้บ่เนาะอ่าเดี๋ยวเราจะพาย่างเข้าไปเบิ่งย่างมาไกลรู้สึกว่าหอบหลายตอนนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งภาพบรรยากาศที่ว่าอยู่ภายในนำกัน แต่ถ้า <coughs> มื้อบุญแท้ๆอ่ามื้ออ่าวันที่ยี่สิบแปดหาสามสิบคือว่าตามที่เราเห็นในแจ้งการและตามที่เห็นในอันนั้นหั้นแต่ว่าเขาเจ้าจะอ่าตั้งเครื่องท่าตั้งแต่พู้นแหละวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแต่เราก็ยังบ่ได้มาถ่ายเนาะเพราะว่าอ่าคาไปเวียกหน่อยหนึ่งก็เลยบ่ได้มาถ่ายเดี๋ยวมื้อนี้เราจะพามาเบิ่งภาพบรรยากาศที่ว่าอยู่ข้างในนี่ หลังจากที่ว่าเราย่างเข้ามาในบริเวณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นสามแยกข้างหน้าเราจะเป็นวงเวียนเนาะถ้าไปเบื้องขวาจะเป็นอ่าสามแยกปากประซัก ภาพบรรยากาศที่ว่าอยู่ในอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารทั่วไปเนาะร้านอาหารธรรมดา เดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปเบิ่งอยู่ภายใน ไปเบิ่งข้างในอีกเทื่อนึงบูธของ แต่ละอัน บูธของแต่ละอย่างว่าจะเป็นจั่งใด นี่ท่านผู้ชมย่างเข้ามา ทางภายในเนาะจะเห็นอ่า บนบริเวณวงเวียนนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะย่างไปบริเวณทาง ปากประซักเนาะว่า อ่าจะเป็นจั่งใด แล้วบุญนี่อ่ามันจะต่างจากจุดใดหาจุดใดเพราะว่า ปีที่ผ่านมาเราก็มาแล้ว ปีที่ผ่านมาเราก็มาแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ ย่างทั่วบุญเนาะว่าเขาเจ้าตั้งจากจุดใดหาจุดใดแด่ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเบิ่ง แต่ตามที่เห็นก็น่าจะยาวเหยียดตามเส้นทางนี่แหละเพราะว่า อ่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ว่า เขาเจ้า อ่า ตั้งแต่ละปีแต่ละปีที่ว่าอยู่ในบุญนี้เขาเจ้าจะเฮ็ดอยู่ในบริเวณนี้ นี่ท่านผู้ชมทางหน้าของเราจะเป็นอ่าสามแยกปากประสักเนาะ ซึ่งว่าจะเป็นจุดที่อ่า เป็นจุดที่เขาเจ้าอ่าขึ้นลงข้างนั้นมันเพราะว่าในจุดนี้มันเป็นสามแยกสี่แยกเนาะ เขาจะมาแยกปากประสักเท้าขึ้นไปเบื้องซ้ายของเฮานี่ เขาจะเห็นอ่าขึ้นไปบ่อนกับเจ้าแข่งเหือเนาะ เดี๋ยวเฮาพาขึ้นไปถึงเทิงก่อนเดี๋ยวจะพาย่างไป อ่า เดี๋ยวพาขึ้นไปทางเทิงนึงก่อนเดี๋ยวจะ พาย่างไปบริเวณนี้ แล้วก็เข้าไปภายในงานเห็นป้ายตัวนั้นเนาะ เดี๋ยวพาย่างขึ้นไปก่อน เข้ามาในบริเวณนี้เราจะเลี้ยวไปจากฝั่งนี้จะเห็นพุ่นเนาะ เห็นฝั่งไทย เดี๋ยวพาย่างไปอีกบ้านหนึ่ง เดี๋ยวเราพาย่างเลียบอ่าในช่วงของทางเทิงก่อน
กำจัดงานบุญออกพรรษาปวารณาและช่วงเรือประเพณีที่ท่าวัดจันทน์เมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม อิงตามฮีตคองประเพณีอันดีงามของชาติลาวเฮาที่ได้สืบทอดกันมาแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันในการจัดงานบุญออกพรรษาปวารณาและช่วงเรือประเพณีอิงตามแผนการเฉลิมฉลองอย่างเป็นท
ท่านผู้ชมสำหรับบริเวณที่เขาแข่งเรือกะ น่าจะเป็นจุดนี้แหละ น่าจะเป็นจุดทางหน้าของเรานี่แหละที่เขาเจ้าอ่า แข่งเรือเนาะ น่าจะเป็นจุดนี้เพราะว่าแต่ละปีก็เราเห็นอยู่ในจุดนี้แหละ นี่ทางลุ่มนี้จะมีกองเชียร์ มันจะเป็นอ่า เชื่อว่าจั่งใด อ่ามันจะเป็นอีก หนองสิเอิ้นว่าหนองของแคมของเลยก็ว่าได้ ถ้าของอ่า ถ้าน้ำของแท้ๆนะอยู่ฝั่งนั้นเนาะเพราะว่าอ่ามันจะกลายตรงนี้ไปแล้วก็จะเป็นน้ำของก่อน คือบริเวณขาวๆที่เราเห็นทางเทิงนี้ คือการแข่งเรือก็แข่งอยู่บริเวณนี้แหละ ถ้าไปแข่งอยู่บริเวณที่ว่ามันไกลนั้นจะบ่มีไผรู้แล้วก็บ่มีไผเห็นนำเนาะ เพราะว่าอ่ามันอยู่ห่างหลาย ถ้าเราย่างลงไปจากบริเวณนี้ก็อีกประมาณน่าจะร้อยกว่าเมตร อีกประมาณร้อยกว่าเมตรก็เป็นหาดเป็นทรายเนาะ ซึ่งว่าถ้าเราลงไปก็ เอ่อ จะเอาเครื่องลงไปจั่งใดกลางคืนก็ กลางคืนก็บ่เห็นเนาะ ก็คือเออเขาเจ้าก็เลยอ่าแข่งอยู่ในบริเวณนี้แหละของแต่ละปี นี่ก็จะเป็นเต็นท์ของแต่ละทีมงานหรือว่า เต็นท์ของอ่าแต่ละเจ้าที่เขาเจ้าให้เช่าเนาะ เขาจะช่วงเรือหรือว่าแข่งเรืออยู่ในบริเวณนี้แหละตามที่อ่าเราเห็นในปีที่ผ่านมา อ่าเดี๋ยวปีนี้จะเป็นจั่งใดตอนแข่งตอนอ่า มื้อบุญเนาะเราจะพามาเบิ่ง ท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเราผ่านประตูนั้นเข้ามาเนาะก็ถือว่า เห็นกลุ่มมวลชนบักหลายๆแล้วไม่ได้ย่างเลาะเส้นทางบริเวณนี้เนาะ ในเมื่อก่อนตอนที่อ่าบ่ได้เฮ็ดบุญเนาะเส้นทางจุดนี้จะเป็นเส้นทางอ่าที่ว่าใช้สัญจรในปกติเลยเนาะ เข้ามาก็ถือว่าอ่า เห็นคนคึกคื้นพอสมควร แต่ละบูธแต่ละสถานที่ แล้วตามที่แจ้งการมาเห็นว่าบ่ให้ใช้อ่า บ่ให้ใช้เครื่องเสียงโฆษณาสินค้านี่ อันนี้บ่รู้ว่าอ่าเขาเจ้าเปลี่ยน คำสั่งแล้วบ่หรือว่าปรับเปลี่ยนแล้วบ่เนาะเพราะว่า อ่ามื้อนี้ก็เห็นเขาเจ้าใช้เครื่องเสียงโฆษณาสินค้าเป็นปกติเลย เพียงแต่ว่าอ่า เราบ่เห็นอ่า
เพิ่นจะเอาให้ลูกค้าได้ซิมกันนะลูกค้าเนาะ
เพียงแต่ว่าเราบ่เห็น อันน่ะ
สำหรับขนมของพวกเราโปรโมชั่นมื้อนี้ลูกค้าลดแลกแจกแถมเป็นมื้อที่สามกันแล้วนะลูกค้าเนาะซื้อไปไว้ใส่บาตรหยาดน้ำเป็นขนมยูโออ่าเป็นขนมข้าวจีสอดใส่บ่ว่าจะเป็นไส้เผือก
สาว สาวเต้นโชว์หรือว่าเต้นอ่าให้ความบันเทิงเนาะตัวนี้บ่เห็น แต่ว่าเห็นอ่าโฆษณา สินค้าด้วยเครื่องเสียง
หรือว่าไส้ใบเตยนั่นเองลูกค้าแพ็คหนึ่งสามสิบพันกีบ ลูกค้าซื้อสองแพ็คแถมฟรีให้หนึ่งแพ็คอ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ว่าซื้อครบหนึ่งแสนกีบอ่าทาง
สิ่งที่บ่เห็นก็คืออ่ามีแจกใบปลิวเนาะ
ทีมงานของพวกเราจะแถมจอกงามๆให้ลูกค้าหนึ่งหน่วยนะลูกค้าเนาะอย่าลืมเข้ามา
แจกใบปลิวกับอ่า สาวเต้นโซ่นี่บ่บ่เห็นเนาะเพราะว่า
เลือกอุดหนุนหรือว่าแวะเข้ามาชิมขนมที่ร้านของพวกเราได้
อ่าตัวนี้น่าจะแบบ บ่ให้อันนั้นแท้ๆแต่ว่า
อยู่ของพวกเรา เนาะเอายางเข้ามา
โฆษณาสินค้าโดยการใช้เครื่องเสียงนี่อันนี้ยังมีอยู่เนาะเพราะว่า
โปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่ง
มีขายเด้อ
ถ้าบ่โฆษณาจั่งซี้ก็น่าจะหนึ่งมาบ่ได้ขายแล้วก็บ่ได้อันนั้นเนาะ
ได้ อย่างแน่นอนเนาะเพราะว่าขายจากห้างยาโดยตรงเลยลูกค้าและที่สำคัญลูกค้าพวกเขายังมีโปรโมชั่นหลากหลาย ให้กับลูกค้าที่ว่ามาเที่ยวเลือกซื้อเลือกส่งภายในงานของพวกเขาเพิ่มเติมนำอีกท่านไหนที่ว่ามีความสนอกสนใจแบบนี้ สามารถเข้ามาสอบถามกันได้ และลูกค้าท่านไหนที่ว่าเข้าไปแล้วเนาะรู้สึกว่าย่านเป็นวินเป็นเวียนไปแบบนี้ลูกค้ามื้อนี้โนนี่มีสินค้าดีๆมาแนะนำลูกค้าเป็นสินค้าที่ชื่อว่าหลายๆ
สำหรับโฆษณาสินค้าด้วยเครื่องเสียงนี่เรายังเห็นอยู่คือเก่าเนาะแต่บ่ฮู้ว่าคำสั่งนั้นเขาเจ้าบ่ให้ใช้ในมื้อใด แต่ก็เห็นประกาศออกมาแล้วอ่าเขาเจ้าบอกว่าในบุญช่วงเฮือว่าซั่นในบุญออกพรรษาถ้าวันจันทร์เขาเจ้าบ่ให้ใช้แต่อ่าตามที่อันนั้นแท้ๆนี่เขาเจ้ายกเลิกแล้วบ่หรือยังเนาะ
ยังเหลือโปรโมชั่น
หรือว่าเขาเจ้าฝ่าฝืนเราก็บ่ฮู้ว่า
ที่เนาะ
อ่าเฮ็ดจั่งใด
สามพันกีบปกติเนาะ
เดี๋ยวเรา
พันกีบต่อแก้วแต่มันนี่เราขายให้เลยเนาะสามแก้วสามพันกีบซื้อได้ที่ตู้เย็นเลย
เลยเนาะถือไปเป็นที่ระลึกเด้องานบุญทรงพระแบบนี้เนาะเขาก็ยังจะมีกิจกรรมแบบนี้ตั้งแต่เปิดบูธจนกว่าเขาจะปิดบูธมื้อนี้และจนฮอดมื้อสุดท้ายในวันที่
เออซื้อได้ที่ตู้เย็นนะ อ่าผู้สาวซื้อได้ที่ตู้เย็นเนาะปกติแก้วละสิบพันเท่าไหร่เนาะ
สามสิบ เนาะเขาจะยังมีน้ำกันไปเรื่อยๆเด้อแม่นไผ่ชีวาอ่าอากาศตอนนี้แวะมาก่อนได้เลย
ใช้ได้แต่แรกเกิดเลยเนาะ
มาสองคนกับซื้อสองได้เขากับแถมหนึ่งเนาะแม่นไผ่มาสามคนเขากับให้มีเซ็ต
เออเป็นครีมอาบน้ำของเด็กน้อยนั่นเองเด้อ อ่ะเนาะเลยนอกจากนั้นเรายังมีเป็นทางเจียอนามัยนี่เจียอนามัยนี่ก็มีหลากหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทางแมกโมซิลซิมอาก็มีเนาะมีเซลล์หลอกก็มีนั่นเองเด้ออ่าหรือสำหรับท่านที่ว่าย่างเราอุ่นเหนื่อยกันแบบนี้เนาะอยากจะได้สินค้าที่ซื้อของเราไปซับเหงื่อจากมันที่ก่อได้เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะ
สำหรับสินค้าทาง
อ่ะ
เนาะ
และนอกจากนั้นเรายังมีไปทางเครื่องกินเนาะวันนี้เออ มาเอาใจกันเด็กๆกันสะก่อนเนาะ
เอามาจำหน่ายบางภาคส่วนเท่านั้นสำหรับสินค้าจากทางกลุ่มบริษัทดาวเรืองของเขาแต่บอกว่าสินค้าเขาสิฮอตมือสุดท้ายบ่ได้ล่ะเอามาบางภาคส่วนเท่านั้นเพราะว่าคือกำไรของลูกค้าเป็นเศษ
อาเครื่องกินของเราก็มีเป็นทาง
ไป
เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องอ่ะส่วนใหญ่เพิ่นก็จะเอากาแฟของเฮา
คือว่าจอกสองจอก ได้ ตัวนี้จะเป็นน้องใหม่ของแบรนด์ดัชมิลเลยก็คือจะเป็นดีน่านมถั่วเหลืองที่ว่ามีโปรตีนสูงนั่นเองเด้อ
บางอ่าแม่ค้าพ่อค้าสาวขายเพิ่นก็ซื้อเป็นสิบเป็นสามเป็นสามสิบสี่สิบเป็นร้อยแก้วแบบนี้ นะก่อนสิหมดไปอะนะสำหรับท่านใดที่ว่าไกลไปไกลมาแล้วลูกค้าอยากได้กาแฟเครื่องดื่มอยู่บ้านอยู่เรือนของร่างกายก็ดี
เด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายสามารถดื่มได้เลยเด้อเจ้าเนาะใครที่ว่าเคยดื่มแล้วเนาะอยากซื้อไปไว้ดื่มอยู่เฮือนแบบนี้
ก็อย่าลืมเด้อ
ก็สามารถซื้อจากทางบูธของพวกเขาเพราะว่ามีโปรเนาะก็คือซื้อสองแพ็คจะได้กระเป๋างามๆไปหนึ่งหน่วยพร้อมกับโจกสลากอีกหนึ่งเทือแพ็คหนึ่งราคาย่อมเยาเนาะสามสิบห้าพันกีบสองแพ็คหกสิบพันได้
แม่นแล้วนี่ และสำหรับท่านใดที่อยากจะได้คันธงงามๆแบบนี้ของ แอล ดี บี Bank เนาะอ่ากติกาง่ายๆเพียงแต่ลูกค้าเปิดบัญชีมอบเงินเข้าห้าล้าน
ของแจกของแถมมาในช่วงบุญช่วงเฮือกันแบบนี้
มี มีสามรสเนาะ มาสามรสก็จะเป็นรสกล้วยหอมรสคาราเมลและก็รสของแข็งนั่นเองเออและนอกจากนั้นยังมีเป็นทางขนมโลโซเออโลโซมีรสอย่างแน่สาวน้อย รสซี มีหลากหลายรสเช่นเดียวกันเนาะเออและนอกจากนั้นยังมีเป็นทาง เออ
ชานมไต้หวันชาเขียวโกโก้กับมีเด้อเป็นน้ำพวกลิปเตอร์พริกซีชาลาวบักนาว
อ่ะเนาะอาใส่กินเนาะหรือว่านักเลงฟันน้ำนมแบบนี้เนาะบุคคลพลาดกับขนมเทสโต้เนาะเออขนมโลโซบอกแคมปัสเนาะปาร์ตี้อ่ะและนอกจากนั้นเรายังมีเป็นทางเครื่องใช้เพราะว่าจะเป็นทางอาเจียอนามัยซิ้วก็มีนั่นเองอ่าเนาะ
ก็จะมีอ่าประเภทแบบว่าแต่งอยู่ครัวกินเนาะสามารถซึมซับอ่าในเรื่องของน้ำมันก็ได้จังซี่หรือว่าจะเป็นสายไฟอ่าทั่วไปเนาะแปลว่าใส่เช็ดมือเวลากินอาหารแล้วจังซี่เนาะเช็ดมือเช็ดหน้าเช็ดปากก็ว่ากันไปตัวนี้ถือว่า
เออเนาะโซกซัดที่หนึ่งก็คือรุ่นรับเอารถถีบไฟฟ้านั่นเองเนาะและโซกซัดที่สองก็คือทานจะได้ลิ้นเกมรุ่นทับเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเพราะว่าจะเป็นกระติกน้ำร้อนชุดฮอนด้า อุ้ยเอ้ยซื้อครบแสนกีบเนาะเออเนาะอ่ะได้ยินมาว่าอยู่ที่บูธของเรานี่เพิ่นรวมมูลค่าในการแจกปีนี้นะห้าสิบล้านกีบเนาะแต่ว่าเป็น